สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเซลล์เอื้อย Honda Big Wing อุบลราชธานีนะคะ วันนี้ก็ยืนแนบข้างกับหนุ่มหล่อสองท่านเลยนะคะ ก็เป็นเจ้า CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะคะ ของปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้นะคะก็มาให้โชว์ทั้งสองสีเลยนะคะ ก็จะมีสีดำแล้วก็สีแดงนะคะ แต่วันนี้นะคะ เอื้อยจะขอโชว์สีดำเป็นพิเศษเลย เพราะว่าเจ้า CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะคะ จะฉีกความเป็น Honda นิดนึงนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะมากับสติกเกอร์ใหม่นะคะ ที่คาดลายสีฟ้านะคะอ่าแล้วก็ปรับเปลี่ยนจากตัวเดิมยังไงนะคะ ก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ แล้วก็จะเป็นตัว Upside Down นะคะ ที่ตัวเดิมนะคะจะเป็นโช้คตัวสีทอง รอบนี้จะมาให้เป็นสีดำนะคะ เพิ่มความดุดันขึ้นอย่างเต็มระบบเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวฝาครอบเครื่องนะคะ ที่ตัวเดิมจะเป็นในส่วนของสีทอง ตัวนี้ก็อัดสีดำมาในแบบที่ดุ โคตรโคตรเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวโช้คนะคะ ที่จะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดงเพื่อให้เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะคะอ่า ตัวนี้อ่าแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวท้ายนะคะที่ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะความหล่อนะคะ จากตัวเดิมที่หล่อแล้วนะคะ ตัวใหม่หล่อเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ปรับเปลี่ยนใหม่หล่อเพิ่มกว่าเดิม แต่ราคายังเท่าเดิมนะคะ กับราคาเงินสด สามแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อย นะคะ และที่สำคัญ โปรโมชั่นของ Honda Big Wing อุบลตอนนี้ โอ้โห แรงมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีทะเบียนพรบประกันชั้นหนึ่งนะคะ และที่สำคัญอีกอีกอย่างหนึ่งเรามี gift voucher ให้ลูกค้าสูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ หรือลูกเล่นการซื้อของลูกค้าลูกค้าท่านไหน อยากออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินหรือฟรีดาวน์นะคะ ก็สามารถแจ้งเอื้อยได้เลยนะคะ เครดิตดีอนุมัติผ่านสามารถรับรถไปเลยนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ออกรถศูนย์บาทสามารถติดต่อเอื้อยได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ พบกับเซลล์เอื้อย Honda Big Wing อุบลค่ะ